เพื่อนๆคงเคยได้ใช้งานเต้ารับไฟฟ้าที่มีสวิตช์ควบคุมกันบ้างแล้วใช่ไหมครับ ซึ่งปัจจุบันนั้นนะครับก็จะมีชุดสำเร็จรูปขายเพื่อความสะดวกในการติดตั้งและการใช้งานครับ หรือการ ดี ไอ วาย นะครับโดยการนำสวิตช์และเต้ารับมาต่อสายวงจรแบบง่ายๆก็สามารถใช้งานได้เช่นกันครับ แล้วถ้าหากเพื่อนๆต้องการให้เต้ารับไฟฟ้าตัวนี้มีสวิตช์ที่ใช้ควบคุมมากกว่าหนึ่งจุดเราจะต้องต่อสายวงจรอย่างไร และคลิปนี้นะครับผมก็จะแนะนำการต่อสายวงจรนี้แบบง่ายๆให้กับเพื่อนๆครับ และต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีนะครับจากบริษัท โปรเวิร์ค Detail จำกัดที่มองเห็นถึงอุดมการณ์และความตั้งใจของช่องเราที่ต้องการเพิ่มความรู้และยกระดับมาตรฐานด้านไฟฟ้าให้กับช่างไฟไทยครับ อุปกรณ์ที่ใช้กับวงจรนี้นะครับประกอบไปด้วยสวิตช์สามทางพร้อมฝาครอบจำนวนสองชุดครับและเต้ารับไฟฟ้าแบบมีขาดินพร้อมฝาครอบจำนวนหนึ่งชุดครับ สวิตช์สามทางหรือสวิตช์สองทางหรือสวิตช์บันไดนะครับก็จะเป็นสวิตช์ตัวเดียวกันครับซึ่งในคลิปนี้นะครับผมจะขอเรียกว่าสวิตช์สามทางตามผู้ผลิตครับ โดยสวิตช์สามทางตัวที่ใช้ต่อวงจรในคลิปนี้นะครับก็จะทนกระแสไฟฟ้าได้ สิบหก แอมแปร์และที่ด้านหลังของสวิตช์ฝั่งด้านขวานะครับก็จะเป็นสัญลักษณ์ทางไฟฟ้าของสวิตช์ตัวนี้ครับ โดยขั้วทางด้านบนนะครับก็จะเป็นขั้วในหมายเลขศูนย์ซึ่งทั้งสองขั้วนี้นะครับภายในก็จะต่อถึงกันครับ ส่วนขั้วทางด้านล่างของสวิตช์นะครับก็จะเป็นขั้วในหมายเลขหนึ่งและขั้วในหมายเลขสามครับ โดยหลักการทำงานของสวิตช์สามทางนะครับภายในก็จะมีหน้าสัมผัสทองแดงอยู่ครับโดยจะต่อจากขั้วในหมายเลขศูนย์ไปยังขั้วในหมายเลขหนึ่งหรือขั้วในหมายเลขสามครับ ซึ่งจากรูปตัวอย่างนี้นะครับหน้าสัมผัสก็จะเชื่อมต่อจากขั้วในหมายเลขศูนย์มายังขั้วในหมายเลขหนึ่งครับ และเมื่อเรากดที่หน้าสวิตช์หนึ่งครั้งนะครับหน้าสัมผัสของสวิตช์ก็จะสลับจากขั้วในหมายเลขศูนย์ให้มาต่อกับขั้วในหมายเลขสามครับ และเมื่อเรากดที่หน้าสวิตช์อีกหนึ่งครั้งนะครับหน้าสัมผัสของสวิตช์ก็จะสลับจากขั้วในหมายเลขศูนย์มาต่อกับขั้วในหมายเลขหนึ่งครับ เต้ารับคู่แบบมีขากราวนะครับจะทนกระแสไฟฟ้าได้ สิบหก แอมแปร์ครับและที่ด้านหลังของเต้ารับตัวนี้นะครับก็จะมีขั้วอยู่ทั้งหมดสามขั้วครับ โดยจะมีขั้วลายนะครับที่มีข้อความตัวอักษร L กำกับไว้ครับโดยรูทั้งสองรูนี้นะครับภายในก็จะต่อถึงกันครับ ถัดไปนะครับก็จะเป็นขั้วนิวทรัลที่มีข้อความตัวอักษร N กำกับไว้ครับโดยทั้งสองรูนี้นะครับภายในก็จะต่อถึงกันครับ ถัดไปก็จะเป็นขั้วกราวนะครับที่มีสัญลักษณ์การต่อลงดินแสดงกำกับไว้หรือบางยี่ห้อก็อาจจะมีข้อความตัวอักษร G กำกับไว้ครับโดยทั้งสองรูนี้ภายในก็จะต่อถึงกันครับ เพื่อนๆมาดูตัวอย่างวงจรสวิตช์สามทางควบคุมเต้ารับไฟฟ้ากันสักเล็กน้อยนะครับ โดยผมขออนุญาตวางสวิตช์สามทางเป็นแนวนอนเพื่อที่เพื่อนๆนั้นจะเข้าใจวงจรนี้ได้ง่ายขึ้นครับ เริ่มจากการเดินสายลายในเส้นสีน้ำตาลนะครับ จากเบรกเกอร์ในตู้ไฟฟ้า หรือจุดต่อสายลายมายังขั้วในหมายเลขศูนย์ของสวิตช์สามทางตัวแรกครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะเดินสายลายจากขั้วในหมายเลขสามจากสวิตช์สามทางตัวแรก ไปยังขั้วในหมายเลขหนึ่งของสวิตช์สามทางตัวที่สองครับ และเดินสายลายจากขั้วในหมายเลขหนึ่งของสวิตช์สามทางตัวแรก ไปยังขั้วในหมายเลขสามของสวิตช์สามทางตัวที่สองครับ ซึ่งตรงจุดนี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถสลับสายลายทั้งสองเส้นได้ครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะเดินสายลายออกจากขั้วในหมายเลขศูนย์ของสวิตช์สามทางตัวที่สองไปยังขั้ว L ของเต้ารับไฟฟ้าครับ และเดินสาย neutral นะครับจากขั้ว N ของเต้ารับไปยัง neutral bar ที่ตู้ไฟฟ้าหรือจุดต่อสาย neutral ครับ ส่วนสาย ground นะครับเราก็จะเดินสาย ground จากขั้ว G ของเต้ารับไฟฟ้า ไปยัง ground bar ที่ตู้ไฟฟ้าหรือจุดต่อสาย ground ครับ ตัวอย่างการเดินสายนะครับ อุปกรณ์ตัวแรกก็จะเป็นสวิตช์สามทางตัวที่หนึ่งครับ และสวิตช์สามทางตัวที่สอง และเต้ารับไฟฟ้าครับ เริ่มจากการเดินสายลายมายังขั้วในหมายเลขศูนย์ของสวิตช์สามทางตัวที่หนึ่งนะครับ หลังจากนั้นก็จะเดินสายลายจากขั้วในหมายเลขหนึ่งและขั้วในหมายเลขสามของสวิตช์สามทางตัวที่หนึ่งไปยังขั้วในหมายเลขหนึ่งและหมายเลขสามของสวิตช์สามทางตัวที่สองครับ ซึ่งตรงจุดนี้นะครับเพื่อนๆสามารถสลับขั้วสายได้ครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะเดินสายลายจากขั้วในหมายเลขศูนย์ของสวิตช์สามทางตัวที่สองไปยังขั้ว L ของเต้ารับไฟฟ้าครับ และเดินสาย neutral จากขั้ว N ของเต้ารับไฟฟ้าไปยัง neutral bar ที่ตู้ไฟฟ้าหรือจุดต่อสาย neutral ครับ และเดินสาย ground นะครับจากขั้ว G ของเต้ารับไฟฟ้าไปยัง ground bar ที่ตู้ไฟฟ้าหรือจุดต่อสาย ground ครับ เมื่อทำการจ่ายไฟเข้ามาในวงจรนะครับ เพื่อนๆก็สามารถเปิดสวิตช์สามทางตัวใดตัวหนึ่งหนึ่งครั้ง ไฟก็จะไหลมาที่เต้ารับครับ และเมื่อเพื่อนๆต้องการปิดการใช้งานนะครับ ก็เพียงแค่กดปิดสวิตช์สามทางตัวใดตัวหนึ่งหนึ่งครั้ง ไฟก็จะไม่ครบวงจรที่เต้ารับก็จะไม่มีไฟครับ เพื่อนๆสามารถประยุกต์ใช้งานวงจรนี้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ไม่ต้องการถอดปลั๊กบ่อยนะครับ และเครื่องใช้ไฟฟ้านั้นใช้กระแสไฟฟ้าไม่มากครับ หวังว่าเนื้อหาในคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ สามารถนำวงจรนี้ไปประยุกต์ใช้กับงานของเพื่อนๆได้นะครับ และสุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีนะครับจากบริษัท โปรเวิร์ค Retail จำกัดที่ร่วมสนับสนุนเนื้อหาในคลิปนี้ครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจสินค้าของทาง โปรเวิร์ค นะครับเช่นตู้ Consumer Unit ตู้ Load Center สายไฟฟ้า ท่อร้อยสาย สวิตช์ ปลั๊ก โคมไฟตกแต่ง และอุปกรณ์ไฟฟ้าอื่นๆอีกมากมาย เพื่อนๆก็สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้จากรายละเอียดที่ผมวางไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนี้ครับ โปรเวิร์ค รู้จริงเรื่องไฟฟ้า หวังว่าเนื้อหาในคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบขอให้กดไลค์ ถ้าใช่ขอให้กดแชร์ และก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกับสาระดีๆได้ใหม่กับช่อง THE KOP ENGINEER สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
We are all supporters, and we come from Liverpool. Ale, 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 ale.